สำหรับใครที่มีปัญหาครับกรรไกรไม่คมนะครับ คลิปนี้นะครับ มีคำตอบนะครับ วิธีการลับกรรไกรที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ไม่ ตัดก็ไม่ค่อยเข้านะครับ วิธีการลับที่ง่ายที่สุดเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นวิธีการลับกรรไกรที่ง่ายที่สุดนะครับ หรือพูดง่ายๆครับคือวิธีแก้ไขกรรไกรนะครับ ที่หมดคมนะครับ ก็สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไป หาวิธีให้ยุ่งยากนะครับนี่ครับ ตัดก็ไม่เข้านะครับ ก็เข้าเป็นบางครั้งนะครับ วิธีการนะครับ เราใช้นี่นะครับ เป็นฟอยล์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับนำฟอยล์เรามานะครับ นี่ครับ นำมาใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะครับ ก็เป็นการลับกรรไกรเรานะครับ ให้คม จากที่กรรไกรเราทื่อๆนะครับ ก็ใช้กระดาษฟอยล์นะครับ นี่ครับเมื่อ เราทำการใช้กรรไกรตัดกระดาษฟอยล์ครับ ผมก็จะ มาทดลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คมขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ นี่ครับก็ตัดกระดาษเข้าแล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็เป็น เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอกับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ